สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Oma Thai Channel นะคะ วันนี้เราจะมาเล่ากันถึงเรื่อง จับได้ว่าผัวฝรั่งมีคู่ขา หนูจะทำอย่างไรดี คือเรื่องของเรื่องน้องคนเนี้ยเขาได้แต่งงานมากับฝรั่ง ก็อยู่กับฝรั่งมา3 ปี โดยที่3 ปีเนี่ย น้องเขาก็ได้ท้อง คือในระหว่าง3 ปีน้องเขาท้อง แล้วก็มีลูก อยู่ครบ3 ปีน้องเขามีลูก1 ขวบ ก็มีลูกกับฝรั่ง คราวนี้คือฝรั่งเนี่ย เขาเคยพูดให้ฟังว่า เขาอะมีเพื่อน เพื่อนที่สนิทกันมากๆ ก็จะไปมาหาสู่กันตลอด แต่เพื่อนคนนี้เป็นคนไทย และน้องเขาก็รู้จัก เพราะว่าสามีรู้จักกับผู้หญิงคนนี้มาก่อน ผู้หญิงไทยคนนี้มาก่อน แล้วก็ถามว่ารู้จักในฐานะไหน สามีบอกว่ารู้จักในฐานะเพื่อนคนไทย บางครั้งก็ให้ช่วยแปลเกี่ยวกับเรื่องที่ตอนที่ติดต่อกับน้องเขาอะไรเขาจะแต่งงานกับน้องเขาอะไรเขาเงี้ยแล้วผู้หญิงคนนี้ก็มีสามีอยู่แล้ว คราวเนี้ยเขาก็เป็นเหมือนเป็นเพื่อนกันนั่นแหละ เวลาน้องเขามาอยู่ที่ต่างประเทศตอนแต่ที่แต่งงาน ผู้หญิงคนนี้ก็ไปช่วยงานอันนู้นอันนี้อย่างดี ก็อยู่กันมาจน3 ปีก็ฝรั่งก็ไปมาหาสู่กับผู้หญิงคนนั้น หรือบางครั้งฝรั่งผู้หญิงคนนั้นก็โทรมาว่าช่วยอันนั้นหน่อยอันนี้หน่อยได้ไหมคือมันก็เป็นช่วยเหลือซึ่งกันและกัน บางครั้งผู้หญิงไทยคนนั้นก็เข้ามาช่วยเหลือน้องเขาในครอบครัวเหมือนกัน บางครั้งมีอะไรที่ไม่เข้าใจกันเขาก็เข้ามาช่วยเคลียร์ให้ ก็คือมาเคลียร์ให้อะไรให้ คือก็สรุปผู้หญิงไทยคนนั้นดีนั่นแหละ ในสายตาของน้องเขา แต่หลังจาก3 ปีที่ใช้ชีวิตอยู่กับสามีเนี่ย มาจับได้ว่าสามีกับผู้หญิงคนนี้เขามีอะไรกันมาก่อนที่จะได้แต่งงานกับน้อง และก็ยังมีอะไรกันเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ พี่หนูจะทำอย่างไรดี จะเลิกดีหรือว่าจะอยู่ต่อ หนูมีลูกตอนนี้ลูกอายุ1 ขวบ ส่วนผู้หญิงคนนั้นเขาก็มีสามี แต่คือเขาก็ดีกับหนูทุกอย่างเลย เพียงแต่หนูรับไม่ได้ว่าจริงๆแล้วเขาคือเมียอีกคนหนึ่งของสามีหนู ตอนนี้หนูไม่รู้ว่าหนูมาเป็นเมียน้อยหรือเป็นเมียหลวง เอาอย่างนี้ฟังนะ ฝรั่งเนี่ย ถ้าไม่ได้แต่งงานไม่ได้จดทะเบียน ก็คือเป็นคู่ขากัน เขาอาจจะถูกใจกันเรื่องพูดคุยแล้วก็ถูกใจกันเรื่องบนเตียงเรื่องอะไรก็แล้วแต่ แต่เขาไม่ได้ต้องการมาเป็นคู่ชีวิต และผู้หญิงอันนี้ให้พี่วินิจฉัยเนาะผู้หญิงคนนี้เขาก็ไม่ต้องการผัวน้องเป็นคู่ชีวิต เช่นกัน ส่วนเขาฝรั่งก็ไม่ได้ต้องการผัวผู้หญิงคนนี้เป็นคู่ชีวิตเขาถึงไปหาเมียไทยถึงได้น้องมา ส่วนผู้หญิงคนนี้เขาก็ช่วยเหลือทั้งน้องทั้งสามี ดีมาตลอดช่วยแปลช่วยอันนู้นช่วยนี้ ถามว่าผู้หญิงคนนี้อยากได้ผัวเราเป็นผัวของเขาไหมเขาก็ไม่อยากได้ ตอนนี้เราจะทำใจให้รับได้กับสิ่งที่เขาถูกใจกันได้ไหมถ้าหนูทำใจไม่ได้ ถามว่าผัวรักหนูไหมรักค่ะ ถ้าไม่รักเขาคงไม่แต่งงานกับหนู แต่ถามว่าทำไมยังมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนนั้นก็อยู่ ก็คงชอบละค่ะ ถ้าเกิดไม่ชอบไม่ถูกใจก็คงไม่มี คราวนี้ในเมื่อเขามีอะไรกับผู้หญิงคนนั้นแล้ว เรียบร้อย เราจับได้แล้ว เราก็ลองยื่นข้อเสนอไปสิคะ ว่าเขาจะว่าอย่างไร พูดให้เขารู้ แล้วก็คุยกับผู้หญิงคนนั้น เพราะน้องก็บอกว่าผู้หญิงคนนั้นเขาก็ดีกับหนูมากๆเลย ไปมาหาสู่ช่วยเหลือเรื่องนู้นเรื่องนี้บางครั้งสามีไม่สามารถพาไปหาหมอได้เขาก็พาเราไปหาหมอ อันเนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่เหนื่อยพี่เข้าใจอยู่ว่าน้องก็ทำใจไม่ได้เพราะน้องมารู้ที่หลัง แต่พี่รู้คิดว่าผู้หญิงคนนี้เขาทำใจได้ เพราะว่าเขารู้ว่าเขาต้องการผู้ชายคนนี้เพียงแค่อะไรเท่านั้นเอง แต่นี้น้องจะทำใจยังไง จะเลิกดีหรือจะไม่เลิกดี คุยกับสามีก่อน แล้วคุยกับสามีแล้วก็คุยกับผู้หญิงคนนี้ก่อน เพราะผู้หญิงคนนี้เขาก็ไม่ได้ร้ายใส่เรา เขาก็ไม่ได้มาใส่ไฟเรา เขาก็ไม่ได้อยากให้สามีเราเลิกกับเขา เลิกกับเรา แต่เขาก็ช่วยเหลือเรา แต่ผู้หญิงคนนี้เข้ามาอยู่ในชีวิตกับสามีเราตั้งแต่ทีแรก น้องลองคุยกับเขาดีๆสิว่า เออพี่หนูรู้เรื่องของพี่กับสามีหนูแล้ว พี่เลิกกับสามีหนูได้ไหมหนูทำใจไม่ได้จริง ๆ เพราะว่าถ้าในเมื่อพี่รักกันนะพี่พวกพี่ยอมมาแต่งงานกับหนูทำไม หนูไม่อยากเป็นหนึ่งในชีวิตของพวกพี่ที่แบบว่าอยู่กับหนูใช้ชีวิตกับหนูนอนกับหนูบ้างแล้วก็นอนกับพี่บ้าง หนูทำใจไม่ได้จริง ๆ แล้วก็คุยกับสามีว่าเราทำใจไม่ได้จริง ๆ ดูซิว่าสามีจะว่าอย่างไร แล้วก็ค่อยๆคุยกัน อย่าไปอุ้ยฉันต้องเลิกกับเธออย่างนั้นอย่างนี้ ใจเย็นๆ มีลูกอยู่ งานการก็ไม่มีทำมันจะดิ้นรนไปลำบากไหม อย่างแรกเลยเรามีทะเบียนสมรส เรามีสิทธิ์มีเสียง ผู้ชายคนนี้มีบ้านนะทุกคน ผู้ชายคนนี้มีบ้าน เขามีบ้าน ฉะนั้นเราจะทิ้งผู้ชายคนนี้ไป แล้วก็เลิกแล้วก็อยู่กับลูกลำบากลำบนกันลำพัง ดีไหมหรือจะอยู่แบบนี้ต่อ อย่างแรกเลยตามที่พี่แนะนำเนาะคุยกับสามี ให้เขามีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจ แล้วก็คุยกับผู้หญิง เพราะว่าเราเข้ามายืนอยู่ตรงนี้แล้ว ตั้ง3 ปีค่ะลูก หนูเข้ามายืนอยู่ตรงนี้3 ปี โดยที่ว่าหนูไม่รู้หนูเพิ่งมารู้ทีหลัง แล้วหนูจะเลิกเลยด้วยความหุนหันพลันแล่นที่นี่ต่างประเทศนะคะลูกที่นี่ต่างประเทศไม่ใช่ประเทศไทยที่ว่าไม่พอใจขนเสื้อผ้าขนลูกขนเต้าย้ายกลับไปอยู่พ่อแม่ไม่ใช่ น้องเขาบอกว่าพี่หรือหนูจะกลับประเทศไทยดี อย่าเอาลูกฝรั่งของเราไปใช้ชีวิตในประเทศไทย แล้วเราไปทำงานหาเช้ากินค่ำเพื่อเลี้ยงลูก อย่าไปทำลายชีวิตเขาแบบนั้น เพราะต่างประเทศเขามีสวัสดิการเลี้ยง คนของเขา ดูแลคนของเขา ดูแลเด็กของเขา ดูแลการศึกษาของคนชาติเขา เราจะเอาไปอยู่ประเทศไทย เราไม่มีเงิน เราอาจจะไปส่งลูกเราเรียนได้แค่ ม.3 หรือว่าแค่ ป.6 หรือว่าแค่ไหนเราก็ไม่รู้เหมือนกัน เราอย่าคิดแบบนั้น อย่าตัดอนาคตลูกเรา ตอนนี้เรายืนอยู่ใน พี่เข้าใจนะว่าหนูอะลำบากใจอยู่ ลำบากใจมากๆ พี่เข้าใจ แต่เราต้องนึกถึงอนาคตลูกด้วย เพราะว่าเรามีลูกกับเขาไปแล้ว แล้วเราจะเอาลูกที่เรารักเนี่ย ไปใช้ชีวิตลำบากลำบนอยู่กับเรา เพราะประเทศเราเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีสวัสดิการช่วยเหลือเด็กมากเท่าไหร่ เด็กอดอยากลำบากลำบนเยอะแยะ ฉะนั้นต่างประเทศเขาจะดูแลเด็กประเทศเขามากกว่า ทั้งการดูแลการศึกษา ค่ารักษาเจ็บป่วยอะไร ดูแลได้ดีกว่าประเทศเรา ฉะนั้นก่อนที่จะคิดว่าจะกลับประเทศไทยพาลูกไปด้วย เพราะเหตุผลนี้ลองทำอย่างที่พี่บอกก่อนดีไหม คุยกับสามีก่อน คุยกับสามีเสร็จ แล้วฟังว่าเขาตัดสินใจอย่างไร แล้วลองคุยกับพี่คนนั้นเขาดูซิว่าเขาจะว่ายังไง เพราะถ้าถามพี่จริงๆ ผู้หญิงคนนั้นเขาคงไม่ได้อยากได้ผัวหนูเป็นผัวหรอก ก็คงจะอยากได้ อาจจะสนองอารมณ์กันชั่วครั้งชั่วคราว ถ้าถามว่าอยากได้เป็นผัวเป็นตัวเป็นตน เขาคงไม่ยอมให้สามีหนูไปแต่งงานกับหนู และเขาคงจะเลิกกับผัวเขามาเอาผัวน้องไปแล้ว แต่เรื่องอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของคนสี่คน โดยที่ผัวผู้หญิงคนนั้นเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วย และเราก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่กันแบบไหน ทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงใช้ชีวิตแบบนี้ ลองคุยกันดู ลองถามเขาดู พี่ หนูรับไม่ได้จริงๆ ดูซิว่าเขาจะว่ายังไง ถ้าแก้ปัญหาไม่ได้จริงๆ แล้วค่อยคิดอีกทางหนึ่งว่าเราจะทำอย่างไร อันนี้พี่แนะนำแค่นี้เนาะ น้องๆ คนไหนที่เข้ามาฟังแนะนำน้องเขาหน่อยว่าน้องเขาควรจะอยู่ต่อ หรือทำยังไง หรือจะคุยกับผัวตัวเอง คุยกับผู้หญิงคนนี้ หรือจะพาลูกกลับประเทศไทยดี ซึ่งอนาคตที่ประเทศไทยพี่ก็คิดว่าคงไม่มี น้องๆ คิดว่ายังไง แนะนำกันดีๆ นะ ไม่ด่าไม่ว่ากันนะคะ เขากำลังเสียใจ เขากำลังลำบากลำบน เขากำลังทุกข์ เราต้องแนะนำในสิ่งที่ดี ชี้ทางสว่างให้เขา ทุกเรื่องที่พี่เอามาคุย เจ้าของเรื่องเขาเข้ามาอ่านทุกคนนะคะ ฉะนั้นพี่ก็อ่านคอมเมนต์ทุกอัน แต่พี่อาจจะไม่มีเวลาไปกดไลค์กดถูกใจหรืออะไร น้องๆ ก็ขอโทษด้วย ก็คอมเมนต์กันดีๆ เนาะ ไม่ด่าไม่ว่ากันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณน้องที่เอาเรื่องมาปรึกษาพี่เนาะ พี่ก็แนะนำได้เท่านี้จริงๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฟังคอมเมนต์ของพี่ๆ ที่เขามาแนะนำนะ แล้วก็ไปตัดสินใจในทางที่ดีนะคะ สวัสดีค่ะ